โอ้โห โอ้โห อุ้ย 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 อือโดนโอ้โหกระเด็น อยู่ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเรียบร้อย อยู่แล้วอยู่แล้วทีนี้อยู่แล้ว วิกัด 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 นี่ไงโอ้โหตัวนิดเดียว ลองดูช่องนี้ครับ น่าโดนมากเลย เป็นแอ่งน้ำน้อยๆนะครับ ต่อจากคลอง นั่นไง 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 อืมโดน ไม้เดียวเลย นี่ไงกัดแล้ว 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 อืมโอ้โหกระเด็นมานี่เลย หลุดปะเนี่ย ยังอยู่นะครับโอ้โหน่าโดน ลองดูซิมีปลาเปล่า ซิมีปลาเปล่า ซิมีปลาเปล่า กัดเลยไม้เดียวโอ้โหหลุด อุ้ย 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 โอ้โหตามมากัดซ้ำ ผมดูแล้วเนี่ย อือหือ อือหือ อือหืออยู่วะเนี่ย อือ โดน มาแล้ว สวัสดีครับผมดรีมวัดเว่านะครับผมเช้านี้นะครับผมก็อยู่ที่คลองวัดโพธิ์แทนนะครับผมจังหวัดนครนายกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับออกมาหาตีปลาช่อนข้างทางนะครับลองมาหมายใหม่ดูนะครับผม แถวนี้ผมยังไม่เคยมานะครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ เหยื่อที่ผมจะใช้หลักๆนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชานะครับผม โอเคครับเช้าๆอย่างนี้เราก็ต้องรีบหาปลาตัวแรกกันก่อนนะครับผมก่อนที่แดดจะออกนะครับ ผลประกอบการผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอาจจะแห้วก็ได้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม อุ้ย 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 อู้โดนโอ้โหกระเด็น อยู่ปะเนี่ย โอ้โหหลุด ตายแล้วดูดิทุกคน สายพันนะครับ สายมันพันไกด์นะครับเมื่อกี้ ผมวัดแล้วมันกระเด็นมาไงกัดกลางคลองเลยอะ เรียบร้อยครับทุกคนปลาตัวแรกผมไปแล้ว <laughs> ผมวัดแล้วมันกระเด็นนะครับตัวนี้กัดกลางคลองเลยตัวไม่โตครับ สายมันพันไกด์นะครับดูดิมันพันเหยื่อผมเละหมดเลย ดูต้องแกะอีกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาใหม่ครับผม ยังพอมีตัวกัดอยู่นะครับอย่างน้อยเราก็รู้ว่ามันมีปลานะครับผมไปตามกันต่อครับ น่ามีชะโดมากเลยทุกคน มามันจะถึงอยู่แล้ว ตีไม่ค่อยถึงนะครับ ทั้งลมทั้งอะไรไม่รู้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเรียบร้อย อยู่แล้วอยู่แล้วทีนี้อยู่แล้ว มาแล้วตัวแรก บอกแล้วเหลี่ยมนี้น่าโดน เรียบร้อย มาแล้วครับทุกคนปลาตัวแรกของเรานะครับ เสียงเครื่องสูบน้ำดังหน่อยนะครับ ปลาช่อนนะครับผมตัวแรกของเราเช้านี้ไซส์สวยๆเลยครับทุกคน ไซส์ประมาณครึ่งกิโลนะครับเนี่ย กัดเป็นไวตั้นนะครับสีเขียวนะครับอมมิดคอเลยครับผม <laughs> ส่งสายให้เนียนๆนะครับก็คือตัวนี้นะครับตามกัดอยู่สองทีนะครับ ผมตีข้ามตลิ่งไปฝั่งนู้นนะครับลากกลับมากัดดอกแรกไม่โดนนะครับตามมาซ้ำแล้วผมก็ส่งสายให้นะครับ พอสายวิ่งแล้วผมก็ สวน สับสวนเลยครับผมไซส์สวยๆเลยครับไปช่อนนะครับ แต้มแรกของเราเช้านี้ครับผมโอเคครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับงูหนามไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาสุดยอดมากครับเดี๋ยวตามกันต่อครับผม โคตรน่าโดนเลย ไม่มีตัวได้ไงวะ วิกัด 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 นี่ไงโอ้โหตัวนิดเดียว เอา ชิบหาย เข้ากิ่งไม้ ทั้งเหยื่อทั้งปลาเลย มานี่ ขึ้นมานี่ กัดจนได้นะครับ ไซส์ไม่โตนะครับทุกคน ดูไซส์ปลาครับ โอ้โห พ่อๆก็เหยื่อเลยดูดิ โอ้โห เล็กจัด กัดเป็นไวตันนะครับ สีเขียวนะครับผม สภาพหมายก็ตามนี้เลยครับ ก็คือมันเป็นคลองหลอดนะครับ ต่อจากคลองใหญ่นะครับ คลองใหญ่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมขับรถมาเห็นมันน่ามีตัวนะครับ มีจริงๆครับ แต่ตัวไม่โตนะครับ ดูดิ โคตรเล็กอะ่ะ ตัวนี้เดี๋ยวผมปล่อยนะครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เรียบร้อย เดี๋ยวปลดปล่อยเลยครับ ปล่อยที่เดิมนี่แหละ นี่นะครับ ปลาช่อนแว้นนะครับ ใส่โคตรเล็ก ไป ไวตันนะครับ เหยื่อจากค่ายโคราชานะครับผม เล็กใหญ่โดนหมดครับ สุดยอดมากครับผม ลองดูช่องนี้ครับ น่าโดนมากเลย เป็นแอ่งน้ำน้อยๆนะครับ ต่อจากคลอง นั่นไง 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 อืม โดน ไม้เดียวเลย ตัวที่สามของวันนี้นะครับ ตัวที่สองผมปล่อยแล้วนะครับ ไซส์พอๆกันเลย <laughs> ไซส์ประมาณขีดหนึ่งนะครับผม ตีไปได้ไม้เดียวนะครับเนี่ย ดูตัวดิโคตรเล็กอะ่ะ กัดเป็นไวตันนะครับ สีเหลืองนะครับผม สภาพหมายก็ตามนี้เลยครับ มันเป็นแอ่งช่องสูบน้ำนะครับ น้ำน้อยๆเลย ผมขับรถมาเห็นมันน่าโดนไง ตีไปไม้เดียวโดนเลยครับผม โอเคครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ งูหนามไวตันนะครับ เหยื่อจากค่ายโคราชา สุดยอดมากครับ เดี๋ยวตามกันต่อครับผม มาแล้ว มาแล้ว ดันมาแล้ว ดันมาแล้ว โอ้ ตัวนิดเดียวเอง น่าจะไซส์พอๆกันนะ ดันมาซะเบิ่มเทิมเลย นี่นี่นี่ มีอีก มันเยอะจังวะ ตัวเล็กตรงนี้ ดันเกือบทุกไม้เลยทุกคน หาตัวใหญ่ในช่องนู้นสิ อื้อหือ กัดลูกปลา ข้างหลังก็กัด ข้างหน้าก็กัด วุ่นวายไปหมดทีนี้ นี่ไงกัดแล้ว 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 อืมโอ้โหกระเด็นมานี่เลย หลุดปะเนี่ย ยังอยู่นะครับโอ้โหไซส์พอกันเลยทุกคน อมเต็มปากเลยนะครับ ตัวที่สี่ของวันนะครับแต่เป็นแต้มที่สองของช่องนี้นะครับ ดันอยู่หลายทีมากเลยนะครับน่าจะไซส์นี้นะครับ ไซส์ขีดนะครับผมดูดิ อมไวตั้นเข้าไปเต็มปากเลยนะครับตัวนี้สีเหลืองนะครับผมกัดแล้วก็คือผมส่งให้นะครับตอนแรกผมคิดว่ามันกัดไม่โดนนะ พอสายมันวิ่งนะครับผมก็สวนเลย <laughs> ปิวมานี่เลยนะครับ โอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับงูหนามไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาสุดยอดมากครับเดี๋ยวตามกันต่อครับผม ตัวนี้ผมไม่เอานะครับ แต่ผมถ่ายรูปเดี๋ยวผมปล่อยเลยปล่อยฝั่งคลองดีกว่า ผมเต็มปากเลย นี่นะครับ ไซส์ไม่โตนะครับผมเอาไปก็กินอะไรไม่ได้ครับเดี๋ยวปล่อยนี่แหละ ไป ตบเรียบร้อย ไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาสุดยอดครับผม โอ้โห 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 ไอ้ยาตกใจหมด กัดอย่างนี้ ชะโดปะวะ มันตามออกมาจากป่าผักตบนะครับทุกคน อือหือ กำลังลากเหยื่อเพลินๆเลย ลองดูตรงนี้ครับ เป็นคลองหลอดข้างทางนะครับทุกคน น่าโดน ลองดูซิมีปลาเปล่า ซิมีปลาเปล่า ซิมีปลาเปล่า โอ้โหกัดเลยไม้เดียวโอ้โหหลุด อุ้ย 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 เออโอ้โหตามมากัดซ้ำ โอ้โห ก็คือผมตีไปนะครับ กัดอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งนะครับแล้วก็หลุดไปแล้วนะครับลากมาข้างหน้าค่อยๆเขย่าเหยื่อกัดอีกนะครับผมแต้มที่ห้าของวันนะครับผม ปล่อยไปสองตัวนะครับเก็บมาสองตัวนะครับ ตัวนี้น่าจะเก็บครับผมไซส์ดีเลยไซส์ประมาณครึ่งโลนะครับเนี่ย กัดเป็นไวตั้นนะครับสีเหลืองนะครับผม ก็คือผมวัดตัวแรกหลุดลากมาอีกตัวนี้มากัดนะครับผม สภาพหมายก็ตามนี้เลยครับเป็นคลองหลอดข้างทางนะครับผมตีไม่กี่ไม้รู้เรื่องครับ โอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับงูหนามไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาสุดยอดมากครับเดี๋ยวตามกันต่อครับผม เดี๋ยวดูต่อครับทุกคนช่องเดิมนี่แหละ แต่ผมเปลี่ยนสีเหยื่อนะ เมื่อกี้กัดอยู่นั่น ผมวัดหลุดเฉย แล้วก็ตามมากัดอยู่นี่อีกตัวหนึ่ง น้ำตื้นๆเลยนะครับผมดูแล้วเนี่ย อือหือ อือหือ อือหืออยู่วะเนี่ย โดน มาแล้ว เรียบร้อย ไซส์ดีอีกแล้วครับผมไซส์ประมาณสองขีดนะครับแต้มที่หกนะครับ แต่เป็นแต้มที่สองของช่องนี้นะครับผมตีไปไม่กี่ไม้นะครับ กัดอยู่ สามสี่ ทีนะครับกัดแล้วก็คือผมส่งสายให้นะครับคิดว่าจะคายด้วยตอนแรกไม่คายนะครับผมปลาน่าจะยังไม่เคยเจอเหยื่อนะครับ ไซส์สวยๆครับผม กัดเป็นไวตั้นนะครับตัวนี้สีน้ำเงินนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนสีนะครับผม รอบแรกผมได้สีเหลืองไป แล้วก็เปลี่ยนมาใช้สีน้ำเงินครับโดนอีกครับผม โอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับงูหนามไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชา สุดยอดมากครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับผมก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผมผลประกอบการก็ถือว่าโอเคครับพอได้มันครับผมได้มา ห้าหก แต้มนะครับปล่อยไปสองตัวนะครับตัวเล็กนะครับผม เหยื่อที่ผมใช้หลักๆในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น งูหนามไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชานะครับผมโอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมจะไปไหนแล้วไปตกปลาอะไรก็ฝากน้าๆนะครับติดตามและรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับผม